สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน รับช่อง ช่องอะไร
จองคลอด
ไม่ใช
เอาไม่จ่ายจองอะไรเร็ว
่ ช่องก็มีปิงอะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าจำได้ไหมจองอะไร
ปอปิง เอฟ ซี
เอ้
ว่ากันด้วยติดตาม ก็ได้ละ
กดจับตะไคร้
กดอ่าจับเลยอะไรกันมั้ง
จับใคร ก็จับใคร
จับไก่
เออ
กับ จับตะไต
ติดตาม เออ
กดลูกดิ้งเอาไว้
ปิ้งนี่มันนะ
ถึงแรงเรื่องอะไรมั่งบอกก็ได้แรงเรื่องอะไรมั่ง
อ่าควักกล้องน้องงบด้วยน้องงบ
อืม
งบจับมือ
เออนวดมือ
ได้ได้เข้าเอาปบตุ้งยางในใต้บ่อรถจ้องกัน
เออ
แล้วก็นี่แล้วคือแล้วเรา แล้วก็ควักกันด้วย นี่เนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญ
อืม
เนี่ยที่ตื้อรับที่แดงกันเดียวเดียวควายเล่ลุบ
ถึงเล่นกับใครกัน
เมียมันเจอไอ้นู่ที่เจอเนี่ยไก่ห่อยีมาไอ
ถึงมึงเล่นกับใคร
เนี่ยกับกู
<laughs> มึงเล่นกับกู
เออกูกับมึงมึงกับกู
กูบอกเลยอย่าเล่นเออกูบอกเลยอย่าเล่นกูกับกู
ไม่กูไม่กู กูไม่รู้นี่
แต่เพื่อนที่ไม่รู้
ใต้ไปได้ตัวนั้น
ตายแล้ว อันนี้กำลังตายอยู่เล่นไปเลย
อืม
เล่นเดืออะไรก็ได้
เรื่อง
อืม
อ่าอย่าลืมควักเกรดบุ๊กผมเลย
เออเชื่อได้
ก๊อบนครซี่กับก๊อบตั้มตั้มเฮ้ยก๊อบเล่นตานุ่น สองเฟซนี้นะครับว่ากันไว้
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
จิตช่วยติดตามมัน นะ
มันยังก็
นะครับก็ไปติดตามเดี๋ยวขึ้น
ฮัลโหลเพื่อน
ขึ้นแหน่กำบนไหนบ่ นะ ได้เดียว
นะ
มา
ใช่
โอ้แล้ว นะครับว่ากันไว้
ก็มาตีว่าแล้วได้อยู่
ปีปีปี นะครับว่ากันไว้เดือน นี่เดือนจุลานี่ประยุทธ์กีฬาประยุกับ คุณบ้ากับ คุณการุณ อืม ว่ากันไว้จ้อง เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง แต่คลิปในปิดปาดก็กดตูดกันด้วย นี่ ใต้เปิดได้นี่
ใส่เลย แรงไปเลยย่าไปเลย
ดูดิ เออใต้ไปเรียวเนอะ
เอาปาคิดถึงทุกคนบอกว่ามาได้เจอกันนะ
ตาเดียวตาเดียวตาเดียว เออ
แวะเยี่ยมเยียนมามั้งเหรอ
ผมควักไอ้เหลืองผู้หญิงกับผู้ชายด้วย ถ้ามึงไม่รักกันจริงมึงอย่าโป๊ดกันที่ ความใจลูกกู ถ้าลูกกูมีค่ากับตัวมึงกับมึง อยู่กับคนที่รักจริงกันเลย นะครับควักกันด้วยผู้หญิงที่ที่รักไม่จริงเนี่ยติงไปอ่ะ
มึงตะวันวันนี้ ที่ไหนมั้งนี่ ที่เดิม
มันต่ำเปื่อได้วะ
ห้องเรียนมาไว้ดูแล้วเดี๋ยวฮักมัดเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
มันคนที่มีค่ากับตัวเอง
เล็กกักเลยว่ะ อันนี้เพื่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็วันนี้
นะครับ
เดี๋ยวก็ไปตังกันนะ
เหมือนเหมือนผู้ชายรักรักมึงแค่ไหนมึงยังจะจู
เล็กกัก
ปปปผู้ชายเจ้าชู้มึงก็กล้าเจ้าชู้กัน หัวเลยนี่
ลงบนตายแล้ว
คนเรามันต้องทำอันนี้ผิดพลาดกันมั้งของอักเอาอักตามว่าเจ็บจริงไหม
ลงมาปล่อยว่างไปลองที่มาแล้ว
เจ็บจริง
ปล่อยปล่อย
สองปี
ตายเลย
ปีเดียวก็มันเจ็บอะไรน้อง ฮะ โอ้มานั่งนี่ที่ผม
อืม
โอ้อย่ามานั่งเลยที่
การเปรตกู
โอ้อย่ามานั่งเลยที่
การเปรตกูแต่มึงนะ
อ่ะ
เอาแต่มึงนะ
มานั่งนี่ตอนนี้นั่งกันวันนี้รูปกองกันช่วยช่วยมาช่วย
ช่วยนี่กูเล่ให้อยู่นี่
อ่า นะครับควักเฟซบุ๊ก เอ้ย ควัก ควักเฟซเฟซด้วย ปอปิงเอฟซี ว่ากันด้วยเฟซเฟซกับเฟซบุ๊กปอปิงเอฟซีนะครับกับผมด้วยกับเฟซเฟซของผมชื่อว่า ก๊อฟซ้ำทำ นะครับก็ติดตามเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ นะกินลิงก์ไว้ใต้คลิปเนี่ย ใต้คลิปใต้คลิปใต้คลิป สองแชร์
ลังกันจริงไงนี่ ลังกันแม่น่ะ ไม่ผมปราบ
นะครับ
ไม่ผมนายกผมปราบปราบผมรัก
วักเฟซบุ๊ก ต่อ ต่อต่อได้ประยุทธ์ล่าที่นี่น้อง เดือนนี้ไม่มีความสุข
ผันเบื่อ
อ่ะ
ผันเบื่อจะไม่มีความรู้
เอาเอาก็จะจุกอ่ะ เออก็ปิดตัวตัดกันหมดอ่ะ
เริ่มมาดีแล้วแล้วประหยัดกว่า
เออ แต่ประยุทธ์ไม่ไม่ทุกกระปับเดือนหน้าก็ต้องล่าเลย
ลาไปนี่
เราอยู่กับ อะไรสุเทพ ยิ่งลักเออยิ่งลักตัวนี้ตัวดี กี่จ้อประชาชนน้อง อย่า นี่กวางไอ้โม่ยิ่งด้วยนะครับ
เออกว่าไอ้ยิ่ง
มึงยังมีขาอยู่ไหม
เออผันเบื่อโมยิ่งวะ
แต่มึงยังรักกูแต่มึงทิ้งกูไปวันไหนที่มึงเลิกลากะ มึงต้องกลับมายินดีกับกู
วันไหนที่มึงเลิกล่าก็ต้องไปเจอโป้ง
เออไปเจอพ่องนี่เดือนสิบแล้ว นะครับ
เนี่ยก็ปล่อย
ตาเลิกลาให้ไปเจอพ่อง
เออเนี่ยเนี่ยเปรตไม่ลบตีนี่หนังพี่เลย
ไม่นี่ไม่เจ็บเปลดนี่พี่กันละเต็ม
เอาเอ้
เอาพี่
ไอ้ก๊อฟ
เออ
ก๊อฟกวักตึงดาราหรือยาจูที่
อะ
กวักตึงดาราหรือยาจูที่
ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่มึงอย่ากวนตีนใส่กู อย่ากวนตีน นะครับควัก
งอดีที่เอากำกุมกุมไม่ที่คุยตรงกับลูกเราเลยความ
เออเล่นกับกุมดิเล่นกับกุม
คำคมเออ
เออกำกุมเอาหนึ่งรองรำ
มึงยังมีชีวิตอยู่ หรือมึงอยากเอาตีนกูไปอยู่กลางหัวมึง
ปวดเลยเรา
มึงอย่าว่างแวดีไอ้สัตว์ กับก็ก็ก็กับคมหนึ่งนะครับ
เออเล่นกับกุมมั้งกับกุม
กับคมกับคม กูยิ่งที่รักไม่จริงก็ทิ้งไป แต่ถ้ามึงอยู่กับคนไม่มีจิตใจ
นี่น่าตายแล้ว เอาลงมา
ขอให้มึง
นี่น่าตาย
มีความสุขก็พอแหละควาย
อืม
นะ จำใจวัวกระมองไอ้มั่งน้องเอ้ย
อืม
แต่มึงยังอยู่กับเขามึงดูแลเขาให้ดี แต่มึงไม่ใจมาทำปันนี้ ต่อให้มึงมีชีวิตอยู่ก็มึงไม่ตายไหม ตายถึงเจ็บ กวักตึงปีโรเบอร์นะครับ อ่าอายรับสบาย
เออ เออ
เออไม่ ก็ ก็ก็ไตกัน
ฮะ
ก็ของ
เป้าเป้าเป้าเรียกก็มีความสุขกับพ่อได้เนี่ยอยู่เปื่อยมีความสุขอยู่ไอ้เล่ปลาเลือดไปน้อง อะไรมีความสุขเลย
สี่บาท โลละสองบาท
ผมว่านะครับเดี๋ยวผมก็ทำคลิปไอ้ลาวหลัง
วันวันเรานี่กว่างานกันกว่างาน
เออวันเจ้านี่กวางงานกันกองไกกองไก
เออกลัดจิกจาวัด
แจกกระสิกเจ้าวน
เออ
กองแก
ปีจ้าง
จางกับผม
อย่าลืมอย่าลืม
ที่ปิปิติ๊กโพสไว้ผมเลยเลยนะครับ
เออ
ผู้จัดการผม
ใกล้อ่ะ
ผู้จัดการไอ้ตังผมมันไอ้ทิพย์หน่วยเนี่ยไอ้เต้าเนี่ย
ใกล้อ่ะ ใกล้อ่ะ
ไอ้ติ๊กติ๊ก ไอ้ควายติ๊กได้ก็รักเลย
ไอ้ติ๊กนะ เออ
มึงยังเอาแมววัวอยู่เลยไหมตอนนี้
เออ
กวักตึงผู้หญิงงวนดิ
อะ
กวักตึงผู้หญิงงวน
ผู้หญิงอ้วน ถ้ามึงยังอยู่กับเขา ก็ให้มึงดูแลเขาให้ดีก็พอเลย
อ่าก็ว่ากวักตึงผู้หญิงงวนงวนนู่
ผู้หญิงอะ
เออ
ผู้หญิงผู้หญิงอย่าวัง ก็เหยาเยอะนะ เดี๋ยววันนี้ก็เจ็บเหยียดตูดก็ก่อยเอากันนะน้องนะ
อ่ะ
กว่าลากว่าลา
เออคอยเราคอยเรา
กว่าลาไอ้นี่น่าตายอย่างนั้นทุกคน
อะไม่ได้ ก็กับก้มที่ พี่ก็กับก้มมีที่
มีดโกน
มีเนื้อกับมีคน แต่ทำไมเราไม่มีเราวะ
อืม
นี่ไปตีจีบยิงก็จีบเลย
ความรัก
เออเออเวลาเขาจีบยิ่งก็ต้องเออวิธีจีบ
ก็ก็ใจกับกูมาเลย
ผู้ผู้ยิ่งนะครับ
จีบยิ่ง
ผู้ยิ่งความรักก็เหมือนประยุทธ์ ก็ไม่เอาไอ้ควาย
เอาไหมเอาไหมวะ
แต่มึงอะไรมึงจีบยิ่งมึงจีบเหรอ
หลังจีบยิง
น้องสาวไปไหนนะจ๊ะ ไอพี่ไปเอาไม่เชอะเออเออไอ นี่กูว่าไม่น่าเลยนี่ ใจไม่บายเลยกู
เออ
นะครับ เดือนเดือนเดือนหน้าเดือนหน้านี่กว่าก็ปีนี้จัดมาเตียเลย
ไม่จัดปีนี้ไม่จัด
กว่าจะปีหน้าใช่ไหม
อืม
อ่ากว่าปีหน้าด้วยนะครับ ปีนี้ไม่ได้จัดกลางเตียเลยกลางตีสี่ กลางตีสี่ถ้าปีนี้ได้จัดนี่มัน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 ติดโลโควิดอยู่กันเลย
อืม
ถ้าไม่ติดโลโควิดนี่ได้จัดอ่านเลย
ถึงเร่งเรื่องอะไรตกลงกัน
มากองเติ้ลนะเนี่ย
เออตึงตกลงเรื่องอะไร
เรื่องงาน
อ่านเลย
อ่านการ
<laughs>
<laughs> หวาเจี๊ยบเนอะ
เออเออ
ก็กำก้มที่ ก็กำก้ม
เออแรงนั่นน่ะแรงเลยกับกุม
ก็กำก้มเติ้ลนี่
มันน่ะแรงอะไร
ไปยามาพบแต่คลิปอยู่
เอ้ย
ไม่นานเลยนี่กู ต้องไปอยู่โรงพยาบาลที่กันยานี่
เพื่อ
อ่ะ
เพื่อ
โรงพยาบาลบ้าอ่าว่าเจี๊ยบน้องเอ้ย
เกบ้าเร็ว
ไม่กูเก๋นักเลย
เอ้ย
ความรักด้วยความดีจากที่อ่ะ ลองเพลงลองเพลง
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ร้องเพลง
นะครับ ฝาก ฝากอะไรฝากไปบุ๊กผมด้วย ไปบุ๊กผมเฉยอะไร
อืม
ป.ปิง เอ็มซี
มีปะ
ป.ปิง เอ็มดี
ไม่เออ ป.ปิง เอ็มซีอ้าวก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมฝากเปลี่ยนเฟซด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ใต้คลิปไหม
โอ้ยเออมันต้องไปนั่นเลย
นะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ใต้คลิปไหมนะครับ ป.ปิง เอ็มซีนะครับเดี๋ยวเฟซบุ๊กผมด้วย
อืม
นะครับขึ้นลิงก์ไว้ใต้คลิปไหมต่างเพจเลยนะครับ ปี
ปีมิ่งไปปลาปลาประมาณนี้ดีกว่า
ปีนี้ก็จัดกัน
โอ้เราเกยอยู่บนบ้าน
อ๋อนะมึงอยู่ปลาปลาประมาณนี้
นะครับ
มีคลาสนะครับได้
เดี๋ยวควักกันด้วย นะครับเฟซบุ๊กหรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดกันนะครับ เราต้องก็อภัยกันด้วย ไม่ใจเอาแต่ด่าด่าคน
นี่กำกุมเป็นว่าเรียนมาท้องมาจังเร็วกำกุมถึงไม่มีเลยกำกุม
ครับผม ความรักก็เหมือนกระดาษ แต่ก็จีกและตุ่ม
ปวดเลยเรา
อือและจริงกันเลย
เออ
ไอ้ยะว่าเจี๊ยบ เดี๋ยวผมก็ยัดไปเดี๋ยวก่อนเอ้ยไม่เจ๊ก็ยัดหนังก่อน
อืม
ป้อน ลูกคอไม่เดิน